Patrick เจอพ่อป้อนนิพนธ์ CEO ของช่องวัน งานนี้ผ่านด่านไหม ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ควงคู่หนุ่ม Patrick ปวริศไปงานแต่งงานของสาวเมพิชชนาธและไฮโซบิ๊กซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้จังถูกจับตามองอย่างมากเลยทีเดียว ทั้งจากแฟนคลับรวมไปถึงคนในวงการบันเทิงมากมายที่ได้เห็นคู่นี้ ก็ไม่พลาดที่จะ snap และถ่ายคลิปวิดีโอร่วมกันกับคู่นี้นั่นเอง โดยหนึ่งภาพที่ทำเอาทุกคนต้องตื่นเต้นมากๆ ก็คงจะเป็นภาพที่สาวเบสได้ถ่ายร่วมกับคุณป้อนนิพนธ์ผิวเนน ซึ่งเป็น CEO ของทางช่องวัน 31 ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็ดูห่วงสาวเบสเป็นอย่างมาก เรื่องการมีแฟน แต่ครั้งนี้ได้เห็นสาวเบสได้ควงคู่กับหนุ่ม Patrick ปวริศไป ไม่รู้ว่างานนี้จะให้ผ่านหรือเปล่าคะคุณป้อนขาแต่มั่นใจค่ะว่าถ้าเห็นความน่ารักของหนุ่ม Patrick ที่คอยดูแลสาวเบสไม่ห่างแบบนี้จะต้องให้ผ่าน 100% อย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้เองก็มีคุณแม่อ้อยที่ให้หนุ่ม Patrick ผ่านถึงขั้น อยากให้หนุ่ม Patrick พาสาวเบสออกไปเที่ยวทะเลมาแล้ว รวมไปถึงน้องโบ๊ทก็ยังให้คะแนนหนุ่ม Patrick เยอะมากเลยทีเดียว เพราะเข้ากันได้กับน้องโบ๊ทอย่างมาก มาถึงคุณป้อนิพนธ์คุณพ่ออีกคนของสาวเบสให้ผ่านขนาดนี้ สาวเบสขาออกมาประกาศได้เลยว่าเป็นแฟนกัน เพราะทุกคนก็ย้ำชัดแล้วว่าหนุ่ม Patrick คือคนที่ดีที่สุดและโปรไฟล์แน่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ คงไม่มีอะไรเหมาะสมเท่ากับคู่ของสาวเบสและหนุ่ม Patrick อีกแล้ว เชียร์คู่นี้เสมอนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ Patrick ปวริศและคุณป้อนิพนธ์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ